ต่อไปนิมนต์พระอาจารย์สอนลามเพิ่นสิเทศน์สู่ญาติโยมฟังในกันซุยโศกกันที่ห้าเอานิมนต์เลยขน่อย
จูบทแดวพัดมีแนวแถมสงวนดองญาติผู้ให้ฟังแด่ต่อเด้อเออจังว่าเศร้ามิดคอยเว้าคอยคอยเด้อโยมยังให้หูทั้งสองโปรดรับฟังกระแสเดืองเคียงกันเป็นคอขอให้โยมฟังพอหูเดืองคันว่าเสียงต่อเสียงก่อนต่อก่อนเพิ่นกะเบ้าดอกเป็นเดืองเทศนานะวังหันนี้พระอาจารย์เกตลาดาพรว่าไปแดวเทศนาเสียงหลังกองสนันนอแม่ใหญ่นองเดืองของพระเวทนั้นได้ใกล้ข้างห่างนครบัดนี้ย้อนก้าวเกี่ยวข้าสิว่าตามป่าวานพอให้โยมฟังสัตว์ต่อไปภายผู้หนเพิ่นได้ลงเอาไว้ตอนมาที่เยี่ยมพากับพระเวททอนเท่าไปเนายังอยู่ภายนับศาลาใหญ่พักไว้บริจาคกระทำการแม่ใหญ่เอ้ยพากันกินทำทานฝ่ายปารมีตาหางวางเอาผลพระนอมสั่งคู่ให้ตั้งต่อองค์สัมมาโนคุณพ่อเฮายังนบน้อมไว้กันไว้คู่สู่อานนะบัดนี้ผู้ข้าสิได้เว้าอ่อนต่อไตกันไปเอากันได้บัดนี้แม่ใหญ่เอากันสู่โศกโมขยุมให้จำไว้นี่แม่นกันที่หา โยมศรัทธาฟังไว้ก่อนฟังเป็นวรรคเป็นตอนคงเข้าใจดอกบอนบันดอกขันคอ ไล่ต่อเติมนออยู่ ให้ฟังคอ ต่อแถลงให้ฟังคอต่อไปให้ฟังคอต่อนิทาน นะ เออจังว่าเริ่มบันตอนจากนี้ผู้ข้าสิได้ว่ากันสู้โศกสมมติโตเป็นพามดอกเที่ยวขอสองน้อยสมมุติโตเป็นเท่าจะได้ให้โยมหูจักเดือง เออฟัง เด้อแถวโยมเท่า ฟังเอาให้ทวนทีฟังสู้โศกกันนี้คอยสิเว้าดอกสู่ฟัง นะ จะได้ในถึงเท่าอีตาพามดงมา เกิดตาเดิดถึงทานเท่าไปขอน้อยราชแพง ในหนังสือบอกแจ้งสู้สุขเป็นน้ำเจียงเมืองกระดิ่งมอนเนารอจอดเจ้าผู้หายหอนกะตาอีต่อพามเท่า มาถือขันในท้องแม่มันละฝันปราแท้บอกคือท้องเพื่อนฝูง ฝันว่ากินผักบวงเมื่อเจ็ดหามจะบุงหูพุนแม่ใหญ่เอ้ยกินปลาทู เมื่อเจ็ดสามดาบงัวเมื่อเจ็ดถ้วย บ่สำนำเอาน้ำขี้ต้มควายขึ้นมาเดิมสีคู่ถังด้วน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 ลูกยินเสียงบ่ให้ยัง วันที่ดาวเกิดนานมีดังดากนายประการเกิดบันดาลสังหรณ์เมิดมูลบ่มีแจ้งเราเป็นคนท่าแดงบ้านอันตรพานผิดเหตุ หัวเป็น โยมหัวขี้หายกายเศร้าปวดเป้าขาแดกแขนกับปุ่มเป้านาขี้เดือดเดือกระกุยพอ ปานคุ้งควายดอกกินเหม็นพอปานแห้งแนวมินแห้งของเท่านั้นเหม็นได้แม่นขีดเต้า เข้าแต่รามหอดโกนดอกปั๊มโม มนะบากบัวลอยนันดานา ทอพามเอ้ย โอ้ย น้อง
สาธ
โอุ้อาเทศ เรื่องอิตภาพเนาะเออเทศเราเรื่องของพราหมณ์ซื่อๆญาติโยมฮอดบุญพระเวทจังฟังเต็มฉบับ บัดนี้ สิได้ให้ครูบาคำปันเนาะสิเทศยังอวยพรบ่
โดยสิอวยพร
อ่า
ญาติโยมผู้ที่เพิ่นมารับชมรับฟังแล้วก็ เอ่อมา มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เอ่อ คือว่าออกไปเบิดได้เป็นจังไดน้อพระอาจารย์สอนรามเพิ่นเทศน์คือจังว่าม่วนม่วน เอ่อคือว่าออกไปนำก็มี เอ้า สิได้ต่อกันเลยบัดนี้ <laughs> ใน ก่อนอวยพรเอ่อสู่ญาติโยมฟังจักเล็กจักน้อย บัดนี้ ข้าขอนอบน้อมไว้ หาไทยเสือนวันจิตสวัสดี คณะมิตรโม พระสงฆ์ทุกองค์ทาน เจริญพรข้าโยมเจ้า สัทธาเฮาผู้มาหัว มา รวมทั้งญาติพี่น้องศรัทธาทานผู้ห่วมฟัง จังหวัดในมือนี้แสนดีใจเปี่ยมดนนอกน้ำทานที่ทำบุญนะสลาถึนทำทานกวานป่วยในวันนี้ย้อนบุญมีจังไรมาเห็นหน้า อาตมาทั้งสี่องค์ไหลมาพ่อพวกทานนะบุญของเฮา คอยแลทานที่เคยสร้างเจ้าห่วมกัน พวกพ่อตาแม่สนอยากฟังแลสำนวนเสียงนะเป็นสำเนียงคำก่อนให้หมู่โยมฟังไว้ มันเต็มที่ต้นขา อาตมานักเทศไม่ เสียงบ่ใส่ใจบ่กล้าละอายเจ้าผู้นั่งฟัง แต่กะคิดบ่ได้เพื่อนในกล่าวนิมนต์มาเสริมศรัทธาของโยมเจ้าภาพทานวันนี้ มีปัญญาสมังแข อย่าแวหนีถ้าบ่มวนอดสาฟัง ให้จวนควรบ่ควรจังเว้า ดับหลังคอย บ่ว่าหยังนั้นดอกนา สาทานเอ้ยน้อม เอาละในตอนนี้ ก็ถึงที่นิธิตา ขอขอบใจ ศรัทธาโมขโยมผู้ฟังเดืองจบสำเนียงเปียวบทสอนนะสิแถมพรอยู่ทรงสมประสงค์ทุกขอ เสถียรมันเจ้าอยู่ยืน นะอายุวัฒโก ชีวิตโยมไม่ราบเดือนมีอายุยืนนานทานวัฒโก ทานาสารสมบัติอย่าขาดแคลนให้มีมัง สีริวัฒโก สีดียังคงมันนะมงคลอันลำคาญยาสวัฏโกโยจงเกิดแก่ทานนะคุ้งฟางเกียนกระจร นะภาลวัฏโก พลังไหลบ่เดือดฮ้อนประดุดลังไพศาลนะ วันนวัฏโก สีสันปานเทวามเทพราโนแปงปานนะสุขวัฏโก กเกษมสันเดิงลาสุกุลาบันเบิกบลบวนคบทวนควันสิอื่นว่าสั่งลาม เจ้าผู้ใจโน แก่การลากรสวัสดี โศกเฮามีจึงเจอกันแต่ละวันเมื่อหน้า นี่ที่ตาลงไว้ วังที่ไว้นี่ก่อน เสาพักผ่อนไว้แต่เพียงซ้ำนี้ พระวันคอย สีไว้ ลวงนันนานา สาทานโย โอ้ โอ้ยน้อม น้อม
สาธ
สาธุุ